สวัสดีค่ะยังไงคะนักเรียนป ห้า ได้เรียนกันบ้างเปล่าคะนะคะวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่สิบนะคะคุณครูขอทบทวนเนื้อหาที่เรียนทั้งหมดเพื่อที่จะให้ลูกได้ทำแบบทดสอบครั้งที่หนึ่งในรายวิชาสุขศึกษานะคะ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นะ ขออ่าชี้แจงนิดนึงในการทำข้อสอบนะคะของคุณครูตั้งแต่สัปดาห์ที่หนึ่งจนถึงสัปดาห์ที่สิบขอให้ลูกทุกคนทำลงในสมุดแล้วก็เขียนวันที่ด้วยนะคะเหมือนเช่นอ่าวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปดเนี่ยอ่าวันศุกร์ที่สามสิบนี้ใช่ไหมคะที่จะถึงเนี่ยวันศุกร์ที่สามสิบวันนี้เป็นวันศุกร์ที่สามสิบ นะคะเป็นสัปดาห์ที่สิบลูกก็ย้อนไป ครบทุกครั้งแต่บางคนขอชื่นชมนะคะน้องสอบถามเพื่อนๆก็ได้ติดตามจากเพื่อนก็ได้นะคะติดตามงานค้างทั้งหมดแล้วก็ใบงานชิ้นงานทั้งหมดที่คุณครูให้ไป ให้ทำลงในสมุดทุกครั้งทุกวันที่เขียนเหมือนที่คุณครูเคยสอนนะครั้งที่หนึ่งวันที่เท่าไหร่ครั้งที่สองวันที่เท่าไหร่จะได้เนื้อหามากน้อยแค่ไหนก็สุดแล้วแต่นะคะคะแนนแต่ละคนก็ขึ้นอยู่กับเนื้อหานะคะแล้วก็วันนี้นะคะจะแจ้งให้ทราบมีแบบทดสอบครั้งที่หนึ่งในรายวิชาสุขศึกษานะคะจะเป็นแบบทดสอบที่เติมคำมีทั้งหมดสิบข้อ วิธีการทำให้ลูกเลือกให้ลูกลอกโจทย์ลงสมุดทุกข้อแล้วก็ตอบให้เรียบร้อยชัดเจนเสร็จแล้วส่งคุณครูภายในวันที่ห้าสิงหาคมนี้เท่านั้น เพราะหลังจากนี้ทำไมคุณครูต้องพูดว่าภายในวันที่ห้า นะคะสัปดาห์หน้า นะคะตั้งแต่วันที่สองสิงหาคมเป็นต้นไปสัปดาห์หน้าจะมีคุณครูอีกท่านหนึ่งเข้ามาสอนในรายวิชาสุขศึกษาคุณครูชโนสอนแค่สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วในวันที่สามสิบเนี้ยนะคะก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายก็คุณครูขอเก็บคะแนนนะคะเพื่อที่จะส่งต่อให้กับคุณครูท่านต่อไปเพราะฉะนั้นทุกคนต้องทำแบบทดสอบทุก ครั้งให้เสร็จด้วยโดยเฉพาะครั้งนี้ที่สำคัญนะคะแล้วก็สมุดคุณครูขอเก็บรวบรวมนะรวบรวมยังไงลูกตามงานให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวคุณครูท่านต่อไปมาสอนต่อเขาก็จะให้ทำงานต่อนะคะแล้วก็จะนัดส่งกันอีกครั้งตอนที่เราเจอกันในวันเปิดเรียนนะคะทีนี้ถามว่าในส่วนของวิชาศึกษาเนี่ยเราจะต้องสอบเรื่องอะไรบ้างอ่ะตั้งแต่เรื่องแรกเลยนะคะ เรื่องอะไรคะลูกที่เราเรียนไปก็คือระบบต่างๆในร่างกายมีระบบอะไรบ้างล่ะที่เราเรียนนะคะ ระบบขับถ่ายระบบหายใจนะคะระบบต่างๆในร่างกายทั้งหมดนะคะ อ่าระบบไหลเวียนโลหิตนะคะระบบย่อยอาหารใช่ไหมคะ ก็คือเนื้อหาทั้งหมดที่คุณครูสอนไปนะคะทบทวนระบบย่อยอาหารนะคะเช่นอวัยวะอะไรล่ะที่สำคัญในระบบย่อยอาหารก็มีตั้งแต่อะไรคะลูก ปากหลอดอาหารหลอดคอกระเพาะอาหารลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่นี่คืออวัยวะที่สำคัญในระบบย่อยอาหารทีนี้หน้าที่ของแต่ละอวัยวะมีหน้าที่ทำอะไรนะคะเช่นหลอดอาหารนะคะทำอะไรคะอ่าเป็นทาง เดินของอาหารเพื่อลงไปยังกระเพาะอาหารนั่นเองนะคะนี่คือเนื้อหาทั้งหมดที่เรียนนะคะแล้วก็จะต้องสอบด้วยจนไปถึงนะคะในส่วนของอ่า สัมพันธภาพกับผู้อื่นวิธีการสร้างสัมพันธภาพกับผู้อื่นนะคะเช่น อ่าสัมพันธภาพกับใครบ้างคะลูกกับเพื่อนนะคะการสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนเราต้องสร้างอย่างไรคะ นะคะมีความสุภาพมีความจริงใจนะคะ มีความยุติธรรมต่อเพื่อนไม่อิจฉาริษยานี่คือการสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนนะคะ แล้วก็ ความขัดแย้งกับเพื่อนนะคะเรามีสัมพันธภาพแล้วมันต้องมีการขัดแย้งกันบ้างนะคะ เกิดจากสาเหตุอะไรล่ะอ่าสาเหตุอะไรบ้างคะ ความขัดแย้งนะคะก็คือความไม่ยุติธรรมความเห็นแก่ตัวนะคะ การเข้าใจผิดกันนะคะมีบุคลิกนิสัยที่ไม่ตรงกันหรือว่าต่างกันนั่นเองนะคะอะไรอีกคะ การล้อปมด้อยของเพื่อนอ่าล้อปมด้อยของเพื่อนเพื่อนชอบไหมไม่ชอบไอ้อ้วนไอ้ดำไอ้เตี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่านี่คือปมด้อยของเพื่อนนะคะอ่าผลกระทบเป็นยังไงบ้างเมื่อเราเกิดความขัดแย้งมีผลกระทบอย่างไรบ้างคะลูก อ่าเกิดการใช้ความรุนแรงชกต่อยทะเลาะวิวาทมันใช้ความรุนแรงนะคะ เพื่อนไม่คบไม่อยากพูดคุยด้วยนะคะเพราะเราเป็นคนเกเรนะคะก้าวร้าวเพื่อนก็ไม่อยากคุยด้วยเกิดความบาดหมางกันอยู่ร่วมกันไม่ได้นะคะนี่คือผลกระทบเกิดจากความขัดแย้งไม่มีคนคอยช่วยเหลือใช่ค่ะคนที่มี ความก้าวร้าวนะคะก็ไม่มีคนช่วยเหลืออยู่แล้วนะคะ เกิดอ่ะอันนี้ก็คือผลกระทบจากความ การเกิดความขัดแย้งกับเพื่อนอ่ะมาดูต่อนะคะพฤติกรรมในการแก้ปัญหาความขัดแย้งกับเพื่อนเราควรแก้อย่างไรบ้างนะคะอ่ะน้องดูว่าพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในการแก้ปัญหาพึงประสงค์นะคะมันก็จะมีไม่พึงประสงค์ด้วยอันนี้เห็นไหมคะพึงประสงค์ต้องทำอย่างไรบ้างคะ รู้จักให้อภัยผู้อื่นเมื่อผู้อื่นทำผิดนะคะไม่ใช้กำลังในการตัดสินปัญหามองโลกในแง่ดียอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นทั้งหมดนี้เป็นพฤติกรรมที่เหมาะสมอ่าเหมาะสมมันก็จะต้องตรงข้ามกับไม่เหมาะสมเห็นไหมคะที่ไม่พึงประสงค์นั่นเองนะคะ อ่า ใช้กำลังในการตัดสินปัญหาเมื่อกี้เหมาะสมก็คือใช่ไหมใช้สติใช่ไหมนี่ใช้กำลังใช้อารมณ์ในการตัดสินมากกว่าเหตุผลพูดจาไร้สาระนะคะไม่ยอมฟังความเหตุผลก็ถือว่า นะคะพฤติกรรมไม่พึงประสงค์นั่นเองนะคะอีกเรื่องหนึ่งนะคะในส่วนของอ่าที่จะสอบในเรื่องต่อไปนะคะ นอกจากพฤติกรรมนะคะเดี๋ยวเรามาดูต่อว่าจะมีเรื่องอะไรอีกนะคะหลังจากมาดูต่อนะคะเรื่องที่จะสอบเหมือนกันก็คือสุขภาพความหมายค่ะความหมายคืออะไรคะ อืมก็บอกว่าสุขภาพที่สมบูรณ์จะเชื่อมโยงกันเป็นสมดุลทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจนะคะก็บอกว่าคนที่มีสุขภาพดีจะต้องมีอะไรคะลูกนะคะจะต้องปฏิบัติตามสุขบัญญัติสิบประการอันนี้ออกแน่นอนนะคะสุขบัญญัติสิบประการมีอะไรบ้างเอ่ยจำได้ไหมคะทำใบงานชิ้นงานมาแล้วนะคะสุขบัญญัติสิบประการมีอะไรบ้างคะ นะคะน้องจะต้องอ่า เขียนและก็ปฏิบัตินะคะตอบได้ด้วยเช่นหนึ่งดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาดใช่ไหมคะสองรักษาฟันให้แข็งแรงและแปรงฟัน นะคะ และแปรงฟันอยู่เสมอให้ถูกต้องนะคะ ทุกวัน ด้วยนะคะหลังอาหารเนี่ยคือจะต้องแปรงแล้วนะคะล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหารและหลังขับถ่ายนะคะข้อที่สี่อะไรคะลูกกินอาหารสุกสะอาดและปราศจากสารพิษ นะคะอันนี้สุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่สี่ข้อที่ห้า งดบุหรี่สุราสารเสพติดและการพนัน นะคะและการสัมสอนทางเพศนะคะหกสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น เจ็ดอะไรคะป้องกันอุบัติภัยด้วยการไม่ประมาทนะคะขับรถทุกครั้งต้องใส่หมวกกันน็อกหมวกนิรภัยนะคะ แปดออกกำลังกายสม่ำเสมอตรวจสุขภาพประจำปีนะคะสม่ำเสมออย่างน้อยสัปดาห์ละสามวันวันละไม่ต่ำกว่าสามสิบนาทีนั่นเองนะคะทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอนะคะ เก้า สิบมีจิตสำนึกต่อส่วนรวมร่วมสร้างสรรค์สังคมอันนี้ในส่วนของสุขบัญญัติสิบประการออกแน่นอนนะคะ อย่างน้อยไม่รู้ข้อไหนแหละลูกต้องทำได้เขียนได้นะคะต่อไปการรักษาฟันให้แข็งแรงและแปรงฟันที่ถูกต้องทำยังไงคะวิธีแปรงฟันอันนี้ก็ให้ไปทบทวนมานะคะแปรงขึ้นลงใช่ไหมคะแปรงขึ้นแปรงลงไม่ใช่แปรงสะบัดซ้ายขวาต้องเป็นขึ้นลงนะคะ อีกอันนึงที่จะสอบนะคะวิธีการล้างมืออ่าโรงเรียนเราก็ติดไว้เยอะแยะทุกส่วนในการ ล้างมือในส่วนอ่าห้องหน้าห้องน้ำก็มีนะคะโรงอาหารก็มีอ่างล้างหน้าทุกจุดก็จะมีติดให้แล้วการล้างมือเจ็ดวิธีเจ็ดขั้นตอนเนี้ยเขียนให้ได้ปฏิบัติให้ได้ด้วยนะคะเช่นทำยังไงเอ่ยนะคะเห็นไหมคะถูฝ่ามือกันอย่างเนี้ยน้องก็ไป อ่านมาด้วยนะคะไม่ใช่ว่า อันนี้เป็นสุขบัญญัติสิบประการกินอาหารสุขสะอาดปราศจากอันตรายเห็นไหมคะ สุขค่ะ โอเคนะคะสุขบัญญัติสิบประการอย่าลืมนะคะออกแน่นอนนะคะ อ่าทำไมเราจะต้อง จำเป็นต้องปฏิบัติตามสุขบัญญัติสิบประการทำไมคะลูกอ่าทำไมเราต้องจำเป็นก็มันมีประโยชน์นะคะประโยชน์มีอะไรบ้างล่ะถ้าเราปฏิบัติถูกต้องตามสุขบัญญัติสิบประการประโยชน์มีอะไรบ้างคะมีสุขภาพแข็งแรงนะทั้งทั้ง ทางด้านร่างกายและจิตใจนะคะ มีความสัมพันธ์อันดีกันในครอบครัวและในสังคมนะคะ อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขนั่นเองเห็นไหมคะอันนี้นะคะสิ่งที่ประโยชน์ของสุขบัญญัติสิบประการถ้า ปฏิบัติแล้วนะคะมันมีประโยชน์สามารถอยู่ร่วมกันกับสังคมได้อย่างมีความสุขกับครอบครัวอย่างมีความสุขก็ถือว่าเราควรที่จะปฏิบัตินั่นเองนะคะอ่าสุดท้ายนะคะคุณครูขอฝากเนื้อหาทั้งหมดที่ลูกเรียนมาให้ลูกติดตามให้ลงในสมุดให้เรียบร้อยทั้งใบงานชิ้นงานแล้วก็ในส่วนของข้อสอบสิบข้อที่คุณครูฝากไว้ในวันนี้ทำส่งด้วยลงในสมุดปกอ่อนเขียนโจทย์ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ตอบถูกต้องชัดเจนสิบคะแนนเก็บวิชาสุขศึกษาครั้งที่หนึ่งอย่าลืมนะคะถ้าไม่ส่งก็ไม่มีคะแนนแล้วก็วันนี้ขอแจ้งว่าครูขอเป็นภาพสุดท้ายนะคะ เพราะอาทิตย์หน้าเดือนหน้าวันที่สองเป็นต้นไปนะคะจะเจอกับคุณครูท่านใหม่ที่จะมาสอนวิชาสุขศึกษาส่วนคุณครูเนี่ยจะขึ้นไปสอนที่มัธยมนะคะก็ไม่เป็นไรก็ได้เจอกันเพราะฉะนั้นลูกก็ต้องไปทบทวนเนื้อหาแล้วก็ทำการบ้านทำงานส่งโดยเฉพาะข้อสอบครั้งนี้ไม่งั้นลูกไม่มีคะแนนก็ฝากผู้ปกครองทุกท่านนะคะ คุณพ่อคุณแม่หรือคนที่ดูแลน้องๆช่วยกระตุ้นนิดนึงน้องโตแล้วต้องรู้จักรับผิดชอบทำให้ได้มากที่สุดอาจจะไม่ครบทุกครั้งแต่นะคะให้มากที่สุดมันก็เป็นผลกับเราด้วยคุณครูฝากไว้ด้วยนะคะความรับผิดชอบก็จะประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะคะคุณครูฝากไว้แค่นี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ